สวัสดีค่ะ ทุกคนดูค่ะ ตัวอะไรอยู่บนนั้น ตัวอะไรอยู่บนนั้น ขึ้นไปเมื่อกี้นี้ค่ะ มาห้ามไม่ทัน ขึ้นไปแล้วดูนะว่าจะลงได้ไหม ชานม ชานมลงได้ไหม นอนอยู่บนนั้นเลยนะ นอนอยู่บนนั้นเลยนะ ไม่ไม่ช่วยแล้วนะคราวนี้ <laughs> คราวก่อนขึ้นแล้วลงไม่ได้ ต้องเอาตะกร้ามารับเอานะคะ หายไปไหนละ ชานม ชานม จะลงยังไงนะจะลงยังไง เอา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 ลงได้ไหมลงได้ไหมจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ซนมากๆเลย ดูเอานะคะ ดูเอาความซนของแมว สามสี แมวสามสีซนขนาดนี้เลย ดูดูเขาจะลงนะ เขาจะลงไง ลงเร็วเร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยลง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 เร็วโอ้ <laughs> นึกว่าจะลงไม่ได้ นึกว่าจะลงไม่ได้ไอ้ ดื้อ ใครดื้อ ทั้งซนทั้งดื้อใช่ไหม ฮะ ไปไหน ไม่ต้องหนีเลย ไม่ต้องเดินหนีเลย ใครซนเมื่อกี้เนี่ยฮะ ใครซน ซนใช่ไหม อยากเล่นใช่ไหมมา มา มา อยากเล่นก็มาเล่นตรงนี้เลย อยากออกแรงก็มาออกตรงนี้เลย โอ้ยโป้งเหน่ง <laughs> โป้งเหน่งเลย เจ็บไหมชานม ชานมเจ็บไหมหัวโขกเมื่อกี้ มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มาดูสิไหน หัวโขกเมื่อกี้เจ็บไหมมามามา มาดูหน่อยไปไหน ไปไหน ชนประตูชนประตูกรงอ่ะนะนะนี่นี่นี่มาเล่นตรงนี้ชานม ดู เดินดุมดุม เดินดุมดุมอุ้ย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  อุ้ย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 ไปไหนละ ไหนละไหนละ เดินดุมดุมโอ้เอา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  ไปไหน <laughs> ชอบเข้ามาอยู่ในห้องน้ำเข้ามาทำไมในห้องน้ำ มืดมืดเร็วเร็วเร็วมืดมืดอุ้ยกลัวกลัวกลัว มามามาเร็วเร็วเร็ว ชานม มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ชานม ชานมอยู่ไหนชานมอยู่ไหน ชานมอยู่ไหน ชานมไม่ยอมออกมายืนงงอยู่โน่น ยืนงงทำไมเร็ว เฮ้ยยืนงงทำไม มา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  มามามา โอ้ย มามานี่นี่อยู่ไหนละเร็วหาแล้วหาแล้ว หาแล้วหาแล้ว ชอบออกแรงนะคะตัวนี้ชอบออกแรง เอาเอาเอา ชอบออกแรงเฮ้ยเอาเอาออกแรงเยอะๆเอา ไปนู่นอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ทำไมชอบเล่นชอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนละเร็วๆได้ยินแต่เสียง แอบเหรอ แอบเหรอแต่เอ๊ะ หนีละหนีละหนีละไปละ ไปละไปละชานมชานมอยู่ไหน ชานมอยู่ไหน มาแล้วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชานม เร็วออกมาเร็วเร็วเร็วออกมาเร็วอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำมาเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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 เอาเอาเอาอยู่ไหนโอ้ยตีลังกา ตีลังกาด้วย เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนละ เล่นรู้จักเหนื่อย เล่นรู้จักเหนื่อยเลย เฮ้ย เร็ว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  อยู่ไหนละชานม ชานมหายไปไหนละ วาย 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 มันเคี้ยวมันเคี้ยวมากเลย มันเคี้ยวมากๆเลยพุงป่องๆนะโอ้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  อืมอืมอืมพี่กาแฟกินข้าวแล้วพี่กาแฟ พี่กาแฟกินข้าวแล้ว หงายหลัง อ้าวหมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วคนก็หมดแรงด้วย ค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะ